ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่แลนด์มาร์คชลบุรีนะครับ เมืองชลบุรี แลนด์มาร์คเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเลยนะ ช่วงที่เรามาเป็นช่วงเย็นพอดีนะครับ บรรยากาศช่วงเย็นนะที่ทุกคนเห็นเนี่ย คนก็ไม่เยอะนะ เพราะว่าหลายๆคนก็ยังไม่รู้นะ แต่เดี๋ยวนี้เริ่มเริ่มมีกระแสมาแล้วแหละ พอสร้างเสร็จ สร้างได้หน่อยนึงละ ก็ถือว่าจุดถ่ายรูปก็สวยเลยนะครับ นี่ช่วงพระอาทิตย์ตกดินพอดีนะ ใกล้ตกพอดี ช่วงเย็นๆนะครับ จุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่นี้อยู่ตรงสะพานใหม่นะครับ สะพานใหม่เส้นที่เรามาเที่ยวกันเนี่ยนะ ถ้าใครมาชลบุรีก็จะขับรถผ่านอยู่นะ วิ่งไปไอชลบุรีฝั่งบางแสนนะ นะครับ ตรงนี้ก็คือจุดถ่ายรูปโซนใหม่นะบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ ท้องฟ้าแบบสีส้มๆเลยนะ ช่วงเย็นๆนะครับ นี่ เราก็อยู่แลนด์มาร์ค ตรงนี้อยู่ตรงหน้าศาลพอดีนะครับ บริเวณหน้าศาลพอดี จุดตัวเมืองของชลบุรีนะครับ ก็กลางคืนเนี่ยสวยเลยนะ กลางคืนเนี่ยถ่ายรูปสวยนะ เพราะจะมีไฟไฟเปิดนะ ตรงตัวอักษร ตัวอักษรจะเขียนคำว่าชลบุรีนะครับ นี่ตัวอักษรที่ทุกคนเห็นแล้วก็กลางคืนก็จะมีไฟสปอตไลท์เนาะ ส่องสว่าง พื้นที่ก็กว้างนะ จุดนี้นะ พื้นที่กว้างเลย แล้วก็ตรงแลนด์มาร์คตรงนี้ก็มีจุด อ่าพ่อค้าแม่ค้ามาขายของด้วยนะบริเวณใกล้ๆนะครับนี่คือบรรยากาศช่วงเย็นๆเลยนะที่ทุกคนเห็นเนี่ยตอนนี้นะครับ คนยังไม่ค่อยเยอะครับถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยโอ้โหคนจะแน่นเลยนะ จุดพื้นที่ถ่ายรูปก็จะไม่มีเลยนะ อันนี้เป็นเป็นวันธรรมดาพอดี เรามาถ่ายให้ทุกคนเห็นเผื่อใครมาเจอคลิปนี้ก็ เผื่อได้แวะมาเที่ยวแถวชลบุรีก็เป็นอีก จุดหนึ่งที่ก็แวะมาถ่ายรูปได้นะครับอยู่ตรงสะพานใหม่พอดี ตรงหน้าศาลพอดี เมืองชลบุรีเลยก็แวะผ่านก็ จอดถ่ายรูปได้ สวยอยู่นะ บรรยากาศสวยอยู่ ที่เราไป คนก็มา ไม่ค่อยเยอะหรอก เพราะเป็นวันธรรมดาแต่ก็ มุมถ่ายรูปกลางคืนนะจะสวยกว่านี้นะกลางวันก็ได้อยู่ ช่วงที่เรามาถ่ายก็พระอาทิตย์ตกดินพอดีใกล้ตกพอดี จะหกโมงเย็นพอดีที่เราถ่ายนะครับ ก็ถือว่าได้อยู่นะ สังเกตบริเวณรอบข้างนะก็ยังคนยังน้อยอยู่นะมันเป็นวันธรรมดาแล้วก็ เป็นจุดหนึ่งที่เป็นแลนด์มาร์คคนน่าจะ อีกหน่อยคนน่าจะมาเที่ยวเยอะแล้วก็ถ่ายเหมือน เหมือนที่ไอ้เขาสามมุกเนาะก็จะมีจุดอย่างเงี้ยแหละเหมือนกันเลย จุดที่ว่าถ่ายรูปอย่างเงี้ย ฝั่งนู้นก็เหมือนกันฝั่งนู้นจะเขียนคำว่าบางแสนมั้งหรือเปล่าฝั่งโซน เขาสามมุกนะ ฝั่งนี้จะเขียนคำว่าชลบุรีนะครับนี่เป็นพื้นที่ลานกว้างๆแล้วก็มี จุดนั่งพักนะครับถ่ายรูปบริเวณ อ่า ติดชายทะเลนะครับมองไปก็จะเห็นชายทะเลนะครับนี่ที่ทุกคนเห็นนะครับเป็นทะเลนะ ที่มองออกไปนี่ก็คือเป็นทะเล แล้วก็ช่วงพระอาทิตย์ตกดินพอดีเลยนะครับ แสงสวยนะช่วงเย็นแสงสวยเลย ก็ เห็นหลายคนอยู่ก็ก็มาถ่ายรูปเหมือนกันบางคนก็มานั่งชิวๆนะครับ ตรงจุดนี้ก็ได้นะ ก็เห็นบางคนก็นั่งอยู่นะซื้อของมานั่งกินชิวๆได้นะก็จุดถ่ายรูปก็สวยด้วยนะ บริเวณนี้ ช่วงเย็นเรามานะครับมาถ่ายทุกคนเห็นนี่ก็จะมีจุดนั่งพัก อยู่นะ เป็นซุ้มเป็นซุ้มอยู่ นะครับแลนด์มาร์กเนี่ยจุดก็จะมีคนมานั่งทยอยมานั่งอยู่นะ สวยครับบรรยากาศสวยเลยแล้วก็คนก็เยอะอยู่นะเริ่มเริ่ม พอเย็นๆมาคนเริ่มเยอะแล้วนะ ตอนที่เราไปก็คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ คนเริ่มเริ่มมาละเริ่มมาถ่ายรูปกับ อ่ากับป้ายนะป้ายคำว่าชลบุรีแล้วก็บริเวณ อ่ารอบๆข้างนี่ก็ มีจุดถ่ายรูป หลายมุมนะ แล้วก็เราจะมองไปก็จะเห็น อ่าบริเวณสะพานใหม่อีกจุดหนึ่งที่สร้างนะอย่างสวยนะมุมกล้องได้อยู่ นะครับใครชอบถ่ายรูปก็ เป็นอีกจุดหนึ่งที่ แนะนำเลยว่าแลนด์มาร์คแห่งใหม่ตรงนี้ ไม่ผิดหวังจริงมุมสวย นะครับ แล้วก็จุดถ่ายรูปก็มีเยอะอยู่นะ หลายจุดอยู่นะครับ นี่ มองไปก็จะเห็นชายทะเลแต่น้ำน้ำน่าจะลงนะช่วงนี้น้ำน้ำลงนะ น้ำทะเลนะครับ นี่ก็จะมองเห็น คนก็มา นั่งกินบ้างคุยกันบ้างถ่ายรูปนะครับส่วนมากมาถ่ายรูป บางคนก็ ถ้านั่งกินก็จะนั่งอีก อีกโซนหนึ่งนะครับจุดนี้ถ่ายรูปสวยเลย แสงได้นะครับ ผมว่าแนะนำน่าจะ ถ้าเป็นช่วงเช้าก็น่าจะสวยเหมือนกันนะช่วงเช้าก็จะมีหมอกมีอะไรแล้วก็ ถ้าเป็นช่วงเย็นๆก็ น่าจะได้แสงเหมือนเราที่ทุกคนเห็นก็จะเป็นช่วงเย็นนะครับ ช่วงที่เราถ่ายคลิปให้ทุกคนเห็นก็ช่วงประมาณหกโมงหกโมงเย็นนะ ประมาณนี้หกโมงเย็นพระอาทิตย์ก็ใกล้ตกดินแล้ว มุมก็จะแสงก็จะได้ประมาณสีส้มๆอย่างนี้แหละ นะที่ทุกคนเห็นเนี่ย แสงสีส้มๆพระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้ว นะครับ ก็ใครมาเที่ยววันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็อย่าลืมแลนด์มาร์คแห่งใหม่เมืองชลบุรีนะครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่ สวยแล้วก็ มุมถ่ายรูปเยอะของกินก็เยอะบริเวณนี้รอบข้างก็ ขายของเยอะนะครับนี่พื้นที่กว้างนะเป็นลานโล่งๆพื้นที่กว้างๆ เขาสร้างเพิ่งสร้างใหม่ๆเลย สร้างยื่นอีกมาอีกหน่อยนึงนะครับ สร้างลงมาไอในทะเลนะเนี่ย ที่เราอยู่นี่บริเวณทะเลนะ จากฝั่งมาอีกทีหนึ่งนะครับนี่ เป็นชายทะเลเลยนะครับ และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสะพานใหม่นะครับติดกับตัวสะพานใหม่พอดี นี่ครับพระอาทิตย์ใกล้ตกดินพอดีเลย แสงกำลังสวยนะครับนี่ช่วงเย็นๆนะหกโมงนิดๆครับหกโมงเย็นนิดๆประมาณนี้ แสงกำลังสวยเลยนะครับ ใครเดินทางมาเที่ยวชลบุรีก็อย่าลืมนะครับแลนด์มาร์คแห่งใหม่อยู่ที่ ตัวเมืองชลบุรีเลยนะครับ ห่างจากบริเวณหน้าศาลก็หน่อยหนึ่งใครมาเที่ยวหน้าศาลก็จะมี ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ไปนั่งกินบริเวณหน้าศาลก็ได้หรือว่าจะซื้อ บริเวณข้างๆก็มีขายนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็เยอะนะครับ คนก็เริ่มมาทยอยเริ่มมาถ่ายรูปแล้วนะครับช่วงเย็นๆนะครับ มา ก็จะคนก็เริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับ คนก็ บางคนก็เพิ่งเลิกงานก็มีบางทีก็ ส่วนมากวันธรรมดาก็นักท่องเที่ยวก็ยังยังไม่มีนะเพราะทุกคนก็ไปทำงานนะ ก็ คนก็เลยยังไม่ค่อยเยอะ แต่ถ้าถ่ายช่วงเสาร์อาทิตย์ว่าน่าจะ พื้นที่ที่เราขับรถผ่านบ่อยๆนะ ขับผ่านเส้นเนี้ยถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยโห หาจุดจอดรถก็ยากอยู่เพราะว่าคนมาเยอะ บริเวณพื้นที่จอดก็ มันก็เยอะอยู่นะ แต่ช่วงวันหยุดนะ คนก็ส่วนมากขับรถยนต์ขับรถ กันมาเยอะนะรถยนต์มอไซค์อย่างเงี้ย บริเวณนี้ก็ที่จอดก็อาจจะไม่พอนะ เราก็เลยมาถ่ายให้ทุกคนเห็นเป็นวันธรรมดาดีกว่า ได้ฟีลแบบบรรยากาศแบบโล่งๆแล้วก็ จะได้ถ่ายให้เห็นแบบ มุมกว้างๆแล้วก็ เผื่อใครเอ่ออยากมาเที่ยวชลบุรี หรือได้เห็นคลิปนี้ก็นะครับ เผื่อได้เป็นตัวเลือกว่าเออจุดนี้ก็ มีที่เที่ยวเหมือนกันบริเวณนี้ก็ของขายก็เยอะนะครับ บริเวณสะพานใหม่ห่างจากแลนด์มาร์คตรงนี้ก็จะมี มีร้านคาเฟ่ก็มีนะครับ คาเฟ่ในสะพาน สะพานสะพานใหม่พอดีนะมีร้านคาเฟ่มีร้านติ่มซำ มีร้านปลาเผาก็มีนะบริเวณสะพานใหม่นะครับ นะร้านอาหารเยอะนะครับ ก็ ถ่ายรูปจุดนี้ก็แล้วก็ไปกินข้าวบริเวณหน้าศาลก็ได้ หน้าศาลตัวเมืองชลบุรีนี่ก็ ของกินก็เยอะอาหารอร่อยก็เยอะนะครับบริเวณด้านในนะ เพราะมันก็ ก็ไม่ห่างกันมากหรอก เพราะตรงจุดนี้ก็อยู่ตรง บริเวณวงเวียน อ่าเรือสำเภาทองเนาะบริเวณนี้ เป็นแลนแลนด์มาร์คแห่งใหม่พอดีอยู่ใกล้ๆตัวบริเวณหน้าศาลพอดีนะครับ นี่ก็คือบริเวณอีกจุดหนึ่งที่เขากำลัง อ่าตอกเสาเข็มอยู่นะ ก็คือ คร่าวๆผมว่าน่าจะสร้างสร้างให้เต็มพื้นที่ตรงจุดนี้แหละที่เขาตอกเสาเข็มอยู่ที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยบริเวณเนี้ย นะครับ นี่พระอาทิตย์ ช่วงเย็นๆสวยนะถ่ายรูปช่วงเย็นเนี่ยสวยเลย แสงกำลังดีนะแสงสีส้มๆกำลังสวยเลยนะครับ นี่คนก็มายืน ถ่ายรูป นะครับก็เริ่มจะเยอะขึ้นแล้วนะครับช่วงเย็นผมว่าน่าจะเย็นๆดึกๆเนี่ย อาพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็พอมีแสงนะมีแสงเขาจะเปิดไฟเนาะกลางคืนเขาเปิดไฟนะ เราขับรถผ่านอยู่กลางคืนเปิดไฟนะสวยเลยนะ ก็ส่วนมากคนจะเห็น ช่วงเวลากลางคืนมากกว่านะที่เขาถ่ายคลิปให้ แต่ละช่องบางทีหรือว่าใน TikTok ในอะไรเนี่ยเขาจะถ่ายช่วงเย็นแล้วก็ คนก็จะเห็นช่วงช่วงเย็นๆมากกว่า ช่วงที่เขาเปิดไฟนะ แต่เรามาถ่ายช่วงที่ว่าเขายังไม่เปิดไฟหรอก ช่วงที่พระอาทิตย์ใกล้ตกดินนะ ก็เป็นฟีลอีกบรรยากาศหนึ่ง คนก็ส่วนมากก็น่าจะรอช่วง ช่วงอ่าพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็มีแสงแสงไฟเปิดอีกทีหนึ่งมั้ง feel นั้นเนี่ยจะสวยอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน อันนี้ feel นี้ก็สวยเหมือนกันนะครับนี่บรรยากาศสวยๆนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบครับขอบคุณครับ